กำลังเดินไปดู ผึ้งมาตอมดอกทานตะวันนะคะ มาดูดน้ำหวานจากดอกทานตะวัน มาเป็นครอบครัวเลยนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าดอกเขาจะแห้งเหี่ยวไป นี่ก็เป็นต้นแตงของรัฐนะ ออกเรื่อยๆนะคะ ออกให้ทานอยู่เรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็ เป็น ดอกไม้นะ หลังโน้นก็เป็นถั่วพุ่ม นะคะ ถั่วพุ่ม ด้านหลัง นะคะ ลมค่ะวันนี้ มีแดดนะ ไปดูผึ้งอีกรอบหนึ่งค่ะ มาทั้งวันนะผึ้ง นะคะ มาเป็นครอบครัวเลยค่ะ ดูใกล้ๆ เก็บน้ำหวานจากดอกไม้